เที่ยวภูผาม่าน 2 วัน 1 คืน
ภูผาม่านขอนแก่นบรรยากาศดีสถานที่สวย มุมถ่ายรูปสุดปัง ใครที่มาเที่ยวภูผาม่านขอนแก่น ห้ามพลาดนะคะ
อยากลอง โอ๊ย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ภูผาม่านกันนะคะทุกคนอยู่ที่หนองสมอ วิวที่สวยมากค่ะทุกคน บรรยากาศก็สวยแบบสวยจึ้ง
สมอภูผาม่านค่ะ มื้อนี้บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ 6:30 น.นะคะ รู้สึกว่าอากาศเย็นสบายเลยค่ะ อากาศเย็นอีหลีช่วงเช้านะคะ เพราะว่าเราอยู่ใกล้กับภูเขาค่ะ แล้วก็ข้างหลังเขานี่จะเป็น เหมือนเห็นไหมค่ะ เหมือนผาม่านเลยเนาะ เป็นผาม่านเลยเนาะค่ะ เห็นไหมเห็นบ่ผาม่านนี่มันสิตกลงมาถือกับ หนองสมอพอดีนะคะก็สิเหมือนกับภูเขาสองชั้นนะคะ มาเบิ่งไกลๆเนาะ ยางแบบไอศครีมเลยนะ เอายัง
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บลูลากอนภูผาม่านค่ะ ถือว่าเป็นสระสีเขียวมรกตที่โอบล้อมไปด้วยภูเขาหินปูนสีเทา ที่ฟินเหมือนอยู่นั่งอยู่ที่บลูลากอนในต่างประเทศเลยค่ะ ที่นี่เป็นเหมืองเก่าที่เป็นโรงหินโม่ที่มีการระเบิดหินนะคะ ก็ถือว่าเป็นการระเบิดหินที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็เป็น มุมถ่ายรูปที่สวยที่สุดค่ะ ที่นี่ background เป็นภูเขาและสระน้ำสีเขียวมรกต รับรองว่าได้รูปสุดปังแน่นอนเลยค่ะ
อันนี้มันหุ่นอะไรเนาะมายืนอยู่ตรงนี้เนาะเอา <laughs> หุ่นอะไรเนี่ย เออ อากาศมันร้อนมันหนาวกันแน่นี่ กอดกันกลมกันกลืนเลยเนาะ โอ้ยกอดคักกอดแน่อีหลีวะ หันใจบ่ออกเอาตายแล้วหันใจบ่ออกบัดที่นี่ แบบใดบัดที่นี่ บัดลงคือลงไปก่อนหมู่บัดขึ้นมาเป็นจังใดก็ได้ซักไม้คันเทา <laughs> โอ้ ขึ้นรุ่นหมู่ว่าเฒ่าแล้วเฒ่าแล้วเฒ่าอีหลีล่ะ <laughs> เมื่อยอ่ะเป็นได มาถึงถ้ำมรกตสักครู่นะคะ ก็มีฤาษีองค์หนึ่ง <laughs> มานั่งทำสมาธิที่นี่นะคะ รู้สึกว่าหัวเงือกหัวงอกเลยนะคะ สับประงกงงเงก <laughs> โอ๊ย เงือกตื่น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  ไปสันเพชรไหนแล้วเศร้าแล้ว <laughs> พี่น้ำหนึ่งไปนั่งกอจออีหยังอยู่หันปวดฉี่ติ <laughs> ปวดฉี่ติลูก ไปจะไปขี่อยู่หันไปเข้าห้องน้ำอยากอายคน เร็วๆเร็วๆอยากอายคนไปเข้าห้องน้ำ สิไปนั่งขี่อยู่หัน ลุกไปเข้าห้องน้ำ
มันบ่เป็นแนวตรงไหม มันเป็นแนวอัน
โอ้ยเงินแน่นอนตอนมันได้กว้าง
แม่ เอา GPS อยู่ไสล่ะ เดี๋ยวออก
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปไหนต่อกันดิ
ไปเขาจันทร์
วายกลับเร็วแท้
ออตมาก็กลับไว้แถวติ
ว่าใกล้ๆนึงเนาะ
แม่เบิ่ง
ถนนบ่ค่อยดีปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่
เรสิมาสามมรกตนี่ถนนไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เป็นทางลูกรังขรุขระนะคะ
ไร่อุดมสุขฝายตาสวน ก็เป็นหนึ่งจุดเช็คอินที่บริการอาหารสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ในสไตล์ธรรมชาติ น้ำตกเล็กๆ สามารถเยี่ยมชมสวนเกษตรแบบผสมผสาน
เอ้า มันคือจบแล้ว
สินค้าท้องถิ่นที่ลานวัฒนธรรม
จบเร็วแท้เอา
ชุ่มฉ่ำกับสายน้ำผุด
มาเลือกใหม่
สุดฟินกับบรรยากาศแบบครอบครัว
เลือกใหม่
วันนี้เราก็มีอาหารการกินที่มากมายนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีเมนูอะไรบ้าง แต่รับรองเลยว่าเมนูที่ไร่ฝายตาสวนนี่มีให้เลือกมากมายค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาถึงน้ำผุดตาดเต่านะคะ ที่เป็นน้ำผุดแบบธรรมชาติที่มีความสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งนะคะของภูผาม่าน บอกเลยค่ะว่าที่นี่น่ะบรรยากาศดีมาก น้ำใสไหลมารวมกันกลายเป็นแอ่งน้ำสีเขียวมรกตน่าเล่นมากๆเลยค่ะ ทำให้ที่นี่กลายเป็นที่สถานที่ยอดฮิตมีผู้คนนิยมมาพักผ่อนเล่นน้ำกัน และบริเวณใกล้ๆนี้ก็ยังมีร้านอาหาร มีซุ้มให้นั่งพักผ่อนกินอาหารอร่อยๆ ชมบรรยากาศสวยงาม เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจมากเลยค่ะ
บักหลาสิไปไสต่อบักหลาจักโมงแล้วบักหลาได้กินข้าวไปลูก
มอครับ
มันจักทีแล้วเนี่ย
นี่ร้านที่สาม
ฮะ
ร้านที่สาม
ร้านที่3แล้วว่าท่านได้กินข้าวอยู่ <laughs> โอ้ยโฮมสเตย์รีสอร์ทก็4 โมงหมดละลูกเพิ่นจังเปิดไปบัดนี้เฮาไปหาหม่องกินข้าวตัวเนาะพากันกินข้าวเช้าหลาย บัดนี้หิวอ่ะ
ห้ามกระโดดบริเวณนี้ฝ่าฝืนปรับ
เออ
5,000
เออ
บาท
ฝากฟื้นปรับ5,000เลยเหรอ
ตอนนี้นะคะทุกคนก็เป็นเวลา 10:07 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไป ที่น้ำตกทิดมีกันนะคะทุกคน ซึ่งเราถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือถ้าใครอยากมานะคะ แนะนำคือ พกยาดมมาด้วยนะคะ เวียนหัวมาก แล้วก็ ถนนคือแบบลุกลังสุดๆ ตอนนี้คือกำลังหาที่จอดว่าจะไปจอดที่ไหนดี เวียนหัวมาก คือตอนแรกว่าจะไม่ขึ้นมาที่เพชรบูรณ์ว่าจะอยู่แค่ขอนแก่น แล้วมันก็เลยขึ้นมาเพชรบูรณ์ได้ยังไง เดี๋ยวเราก็จะไปจุดชมวิวแล้วก็แกรนด์แคนยอนนะคะทุกคน แล้วก็ รอดูกันเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงแล้ว โอเค โอเค let's go โอเค คือเสื้อมาเป็นแก๊งเลย ทิศมีทำบาปไหม ปะ นั้นน่าจะซื้อ Oppo เนาะ กล้องหน้าสวย ปะค่ะทุกคน น้ำหนึ่งนำทางไหม
หรือสิบ่เปลี่ยน
เออ เปลี่ยนกางเกงไปเล่นน้ำ
คุณมันสิลัดเฉยเลย
โอเคค่ะ ก็เขาอันนี้ทางนี้ไง
เออ คือเสียว
ติดมีนะคะ ทางคือชันมาก
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่น้ำตกตาดทิดมีกันค่ะ เขาบอกว่าเป็นน้ำตกชั้นเดียวที่มีพื้นที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน บ้านดงสะคร้าน ตำบลวังสวาบ อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น เป็นน้ำตกที่เกิดจากทางน้ำของห้วยตาดฟ้า กัดเซาะเป็นตามรอยแตกในชั้นหิน เกิดเป็นหน้าของน้ำตก ลักษณะของน้ำตกเนี่ยจะเป็นแบบชั้นๆ ลดหลั่นกันไปตามควรลาดเอียงของภูมิประเทศนะคะ แล้วก็มีความสูงของน้ำตกเนี่ยอยู่ที่ 14 เมตร กว้าง 25 เมตร ความยาวตามลำห้วยมากกว่า 100 เมตรค่ะ หลังจากที่เราเที่ยวอยู่ที่น้ำตกตาดทิดมีเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะเดินทางไปต่อกันที่น้ำตกตาดใหญ่ค่ะ
ถ้ามาน้ำตกตาดใหญ่ ต้องกินข้าวจี่เลย
เป็นรีวิวของตาดใหญ่
อร่อยแซ่บเวอร์จริงๆค่ะ ไม้ละ10 บาท เท่านั้นเองค่ะ กี้ไปผู้ละ2ไม้แล้ว <laughs> หิวคักหิวแน่ไม้ละ10 บาทอร่อยจริงๆโอ้ยข้าวกี้อยู่น้ำหนาวนี่มันแซ่บอีหลีเนาะ
จากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ รู้สึกว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง ณ ตอนนี้ก็คือมีแรงที่จะเดินต่อแล้วค่ะ ตรงที่เราจะมาดูชมวันนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำตกตาดใหญ่ค่ะ บอกเลยนะคะว่าน้ำตกแห่งนี้เป็นน้ำตกที่มีผู้คนมาเล่นน้ำเยอะจริงๆค่ะน้ำตกตาดใหญ่เป็นหนึ่งในน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ และสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของภูผาม่าน บริเวณด้านบนน้ำตกเต็มไปด้วยน้ำตกขนาดเล็กลดหลั่นเป็นชั้นๆ ท่ามกลางผืนป่าอันเขียวขจี ธรรมชาติสุดๆไปเลยล่ะขอบอกเลยว่าที่นี่บรรยากาศดีมาก เหมาะแก่การไปเดินเล่น สูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอด ถ่ายรูปสวยๆกับน้ำตก รับรองเลยว่าต้องฟินอย่างแน่นอนเลยค่ะสำหรับครอบครัวไหนนะคะที่มีโปรแกรมหรือวางแผนที่จะเดินทางนะคะ ไปเที่ยวน้ำตกนะคะ แนะนำเลยค่ะ น้ำตกตาดใหญ่นะคะ น่านอนเล่นเย็นสบายนะคะ เหมาะกับครอบครัวเด็กๆเล็กๆ สามารถเล่นได้แบบสบายเลยค่ะ
วันนี้เราก็มาอยู่ที่น้ำตกตาดใหญ่อำเภอน้ำหนาวกันนะคะ
ชันจริงๆ
รู้ว่าเส้นทางเนี้ยทำไมมันชันอย่างเงี้ยลูก เอามาจับหน่อย
มันคือเป็ด
ฮะ
มันเป็นเป็ด
เป็ดยัง
นั่นน่ะ นั่นน่ะมันเหมือนเป็ด
อ๋อเออเหมือนเป็ดจริงๆด้วย ไปค่อยๆค่อยๆค่อยๆจับดีๆ ไป อ่ะค่อยๆลงลูกไป ค่อยๆลง ค่อยๆลงค่อยๆลง เออ ทางมันชันเด้ค่อยๆลง ไปย่างไป ค่อยๆ ครับไป ย่างได้ไหมล่ะ เอามาช่วยหน่อย เอาช่วยหน่อย ระวังจับแม่นะ ดีแท้ว่าบักหลาแม่ไปบ่นี่เรียบร้อย โอ้โห มันสูงเลยตัวนี้ ป้ามันเป็นตะลงสิหน่อย ชั้น2นะคะนี่เรากำลังจะไปน้ำตกตาดใหญ่ชั้น2ชั้นแรกเรียบร้อยแล้วอันนี้ชั้นที่2กันนะคะแต่ทางนี้อู้ ชัน สั้นอีหลีทางนี่ ลงบ่เป็นอย่างเด้ถ้าเบิ่งตอนขึ้นเด้อสิเศร้าหาบหาบ เออ ไป จับดีๆเด้อ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดชมวิวนะคะของน้ำตกตาดใหญ่ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หลงเขาคาเฟ่ค่ะ เป็นที่พักโฮมสเตย์ที่มีวิวสวยงามที่สุดนะคะของภูผาม่าน บริเวณบ้านพักก็มีคาเฟ่ไว้บริการนักท่องเที่ยว เพื่อมาชมบรรยากาศสวยๆ
ตี 3รู้สึกว่าง่วงมาก แบบนี้ก็ต้องกินกาแฟที่หลงเขาคาเฟ่กันหน่อยแล้วว่าจะอร่อยแค่ไหนอ่ะยกชิมดูสิเอายางหลอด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  <laughs> อย่าเป่าอย่าเป่า นอนเราแบบสลืมสลือ บ่เห็นหอดหลอดนี่จับดำเลยว่าบ่ไหวเด้นี่ หลอดหลอดดูดูสิอร่อยไหม หลงจริงๆนะเนี่ยจะได้มาอีกรอบหนึ่งได้นี่ บรรยากาศดีมากเลย เป็นจังไดบ้าง สิหลงบ่นี่สิหลงเขาบ่นี่ หรือสิหลงผู้อื่น นะคะตอนนี้บรรยากาศหนาวมาก หนาวแบบว่าแดดเปรี้ยงป้างเปรี้ยงป้างเลยตอนนี้ไม่ไหวแล้ว <laughs> หนาวจริงๆ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ภูผาม่านโฮมสเตย์นะคะ เป็นหนึ่งในโฮมสเตย์ที่มีวิวที่สวยที่สุดนะคะ แห่งหนึ่งของภูผาม่านค่ะ นอกจากหน้าผาสวยๆแล้ว ที่นี่ยังมีวิวทุ่งนาเขียวขจี ให้เดินเล่น เดินถ่ายรูป ท่ามกลางบรรยากาศสวยๆอีกด้วยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปตามคำร้องขอของเด็กๆนะคะ โดยเดินทางไปที่ล่องแพห้วยม่วงกันค่ะ บรรยากาศที่ห้วยม่วงนะคะ เป็นหนึ่งในสถานที่ยอดนิยมที่สุดแห่งหนึ่งของภูผาม่าน เหมาะแก่การมาพักผ่อนล่องแพท่ามกลางบรรยากาศสวยๆ ที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขา พร้อมกับรับประทานอาหารอร่อยๆ ที่มีบริการอยู่มากมายค่ะ มานอนเปลชิลๆฟังเพลงเพราะๆ ให้รู้สึกผ่อนคลาย และลงเล่นน้ำให้ชุ่มฉ่ำ ท่ามกลางวิวสวยๆ รับรองเลยว่าจะต้องรู้สึกฟินอย่างแน่นอนเลยค่ะ
แม่กินบ่
หลังจากเติมพลังเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่านกันค่ะ โดยมีพื้นที่ประมาณ 200,000 ไร่กว่านะคะ มีทั้งภูเขาและน้ำตกเป็นป่าดิบและป่าเบญจพรรณนะคะ ถือว่าบริเวณเนี้ยน่าพักผ่อนหย่อนใจมากเลยค่ะ ภายใต้อุทยานยังมีบ้านพักและลานกางเต็นท์สำหรับติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้โดยตรงนะคะ และก็ยังมีร้านค้าสวัสดิการไว้บริการอีกด้วยค่ะ และบริเวณใกล้ๆอุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะคะ ยังมีน้ำตกพระลานทองนะคะ เป็นน้ำตกขนาดเล็กที่มีความสวยงาม ที่ตกจากชั้นเล็กๆลงมาหาชั้นล่าง และมีผู้คนมาท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันค่ะ
เราอยู่ที่ถ้ำค้างคาวค่ะ ตรงที่เป็นช่องตรงนั้นนะคะค้างคาวจะออกมาประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ต้องรออีกประมาณชั่วโมงนึงค่ะ
นั่นแม่ก็ว่าเฝ้าให้ทายน่าจะไป แป๊บเดียว
หลังจากที่เที่ยวมาทั้งวันนะคะ ถึงแล้วค่ะ
ถึงที่พักแล้วนะคะ River 5 ค่ะ 2 วัน 1 คืน มาดูข้างในกันเลยค่ะ ตอนนี้คือร้อนค่ะเถอะบุแอร์เย็นบ่นี่ฮึเปิดแอร์หรือยังจ๊ะ เปิดแล้ว โอ้ยแอร์เย็นมากเลย ขอพักผ่อนก่อนนะคะ เหนื่อยมาก
อีกหน่อยก็จะมีค้างคาวออกมาบินให้เห็นแล้วค่ะ วันนี้นะคะ กับข้าวตอนเย็นๆนี่ก็บ่แม่นอิหยังดอก คือเก่า เนื้อย่างหมูกระทะ นี่ล่ะเบิดมื้อเบิดเว็นพากันไปเที่ยวร่อนคักร่อนแหน่อีหลี สุดท้ายแล้วโอ้ย อันจักปีหน้าจั่งมาใหม่เด้อพะนะว่าเด็กน้อยว่า <laughs> เทิงพ่อเพิ่นเมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย เนี่ยนี่ล่ะข้าวเช้าข้าวเที่ยง มีอะไรบ้าง วันนี้กินต้มยำนะคะ นี่ล่ะได้บรรยากาศนะคะมืดๆบ่ต้องสว่างมากมายดอก กินโปมๆสินะ
น้ำมาพี่ น้องดอกมา
อันนี้
เอาตะเกียบมา
ตำข้าวโพด ไข่เค็ม ครับผม อันนี้น้องเอามาเสิร์ฟแล้ว
เอามาพี่ โอ้เอามาพี่
อันนี้ยำนะคะ
บ่พันพี่
ยำทะเล ครับผม เหลือน้ำแข็งเนาะ
จาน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 
ตักข้าวตักข้าวหิวแล้วจ้า
นั่นเดี๋ยวบักพริกเดี๋ยวบักพริกกับผสมเอา
คืนนี้เราจะนอนที่ ภูผาม่านคันทรีวิวนะคะ
เอาหน่ะหวานนะ
มื้ออื่นเราจั่งไปต่อ
เดี๋ยวหวานผสม
มื้ออื่นจะไปภูเวียง ชุมแพภูเวียงต่อ
เอามาเอาบักพริกมา เอาผสมพี่ไหม ก็จะเห็นยังไงล่ะ
กินเลยกินเลยเด็กๆกินเลยกินให้อิ่มเลย
เอาใส่อันเดียวนะ ก็บอกมาพี่
กินเลยจับเอามาไว้เอาใส่เยอะๆให้แม่กินด้วย
อยู่ทางคุณเนาะ
เชฟตัวน้อยเชฟตัวน้อยจัดไปลูก
เขาท่านได้ค้นคน
จัดไปพี่น้ำหวานก็คีบไป เอากินก่อนกินก่อนนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตกินก่อนนะคะ หิวจริงๆเลยพูดน่ะ กินก้อนข่อยเหรอพ่อใหญ่เนี่ยเฮ้ย
หลังจากที่รอมาตั้งนานนะคะ ฝูงค้างคาวก็บินมาเป็นล้านตัวเลยค่ะ
โอ้ เยอะเลย อุ้ยมาไวไปไวเนาะ
มื้อนี้ตื่นเช้ามาแล้วว่าสิมาเบิ่งค้างคาวเข้าในถ้ำตอนตี 5บ่พ้อซ้ำพี่น้อง เมื่อยหลาย บัดนี้เลยตื่น6 โมงนี่ล่ะจักหน่อยหลังจากที่กินกาแฟกินข้าวแล้วเราก็สิฟ้าวไปพู้นล่ะ ไปศรีนครินทร์ต่อนะคะเรามีนัดนะคะเราสิไปเบิ่งร่างกายก่อนหม้องใดมันสึกหรอซ่อมเราต้องไปซ่อมแซมเบิ่งก่อนนะคะว่าเราเป็นจั่งใดแหน่เนาะเที่ยวแล้วก็ต้องไปตรวจเนาะค่ะตรวจเบิ่งตรวจซื่อๆนี่ล่ะค่ะตรวจเพื่อสุขภาพประจำปีซื่อๆเดี๋ยวทริปนี้นะคะเราก็สิไป นี่ล่ะบ่ไกลดอกอาจจะไปดงสะค้านจักหน่อยนะคะแล้วเราก็สิไปภูเวียงเบิ่งไดโนเสาร์ก่อนบ่ายโมงนะคะที่จะไปศรีนครินทร์ต่อค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สิไปกินกาแฟก่อนเว้าแล้วก็ได้ เดี๋ยวไปกาแฟมาให้พ่อบ้านก่อนสิได้กินข้าวมื้อคืนกินเนื้อย่างหมูกระทะโอ้บ่อิ่ม หิวข้าวพี่น้องไปๆกินกาแฟ
หลังจากที่ทานกาแฟเสร็จนะคะ เราก็จะเดินทางต่อกัน ขอบคุณนะคะสำหรับที่พักของ Country View Resort นะคะ บรรยากาศดีสามารถติดต่อห้องพักได้ ที่พักสะอาด น่าอยู่ แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะคะ อยู่ใกล้กับถ้ำค้างคาวอีกด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะเราแนะนำเลยนะคะที่ Country View นะคะ บรรยากาศดีมาก ลาก่อนนะภูผาม่าน วันนี้นะคะเราก็มาเจอไอ้ตัวเขียวที่สวนน้ำชุมแพค่ะ วันนี้เด็กๆร้องขอแม่นะคะ บอกว่าพาไปเที่ยวสวนน้ำหน่อยครับ คุณแม่ก็เลยแบบว่าต้องตามใจนิดหน่อยนะคะ เพราะว่านานมากแล้วที่ไม่ได้ไปเที่ยวแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีที่สุดเลยของเด็กๆดีใจมากมายนะคะ เล่นแบบว่าไม่คิดอะไรเลย ความสุขของลูกก็คือความสุขของพ่อแม่ สวนน้ำชุมแพเป็นสวนน้ำที่น่าเที่ยวอีกแห่งหนึ่งในอำเภอชุมแพที่มีผู้คนมากมายนะคะ มาเที่ยวแล้วก็มีของเล่นเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ น้ำก็สะอาดนะคะ ใสน่าเล่นเลยทีเดียวค่ะ สำหรับบัตรเข้าชมนะคะ ผู้ใหญ่นี่จะเป็นบัตรใบละ 100 บาทนะคะ สำหรับเด็กตั้งแต่ ชั้นประถมนะคะ จะอยู่บัตรที่ 50 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถือว่าไม่แพงเลยทีเดียวนะคะ ตั้งแต่สวนน้ำนี่ทำเป็นวงล้อมรอบนี่มีแบบว่าของเล่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่มากมายเลยทีเดียวค่ะ นับไม่ถ้วนนะคะ แต่สำหรับน้องน้ำน้ำนะคะ จะเล่นเฉพาะเครื่องเล่นที่แบบว่าไม่เป็นอันตรายค่ะ ไม่สูงจนเกินไปนะคะ เราจะเล่นเฉพาะไอ้ที่เครื่องเล่นเฉพาะตัวนี้ค่ะนะคะ ถ้าเป็นแบบว่าที่ต้องเข้าอุโมงค์อย่างเงี้ยค่ะ คือคุณแม่ไม่ค่อยแนะนำให้เล่นนะคะ เพราะตรงนั้นน้ำจะลึกมากค่ะ เราก็เลยให้เล่นแบบนี้แทนค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็เดินทางถึงพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงค่ะ สำหรับราคาบัตรผู้ใหญ่ 20 บาท เด็กเข้าชมฟรีนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆก็ไปดูนะคะ พิพิธภัณฑ์ของไดโนเสาร์ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะคะ ว่ามีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะ มากมายหลากหลายเลยค่ะ เป็นความรู้ล้วนๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆของไดโนเสาร์ เป็นการจำลองขึ้นนะคะ ของพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ค่ะ เพื่อที่จะให้ผู้ปกครองและน้องๆนะคะ เข้ามารับชมนะคะว่าไดโนเสาร์ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์นะคะ มีลักษณะรูปร่างยังไง แล้วก็มีชีวิตเป็นแบบไหนนะคะ หางของไดโนเสาร์มีแกว่งไปมานะคะ แล้วก็มีเสียงร้องนะคะ เสียงโอดโอยนะคะ ของไดโนเสาร์นะคะ ให้ชมด้วยค่ะ ถือว่านะคะ ใครที่เข้ามาในพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์เนี่ยนะคะ ถือว่าได้รับโอกาสอย่างดีมากนะคะ ได้ทั้งวิชาความรู้ด้วย แล้วก็ได้ดูไดโนเสาร์ตั้งแต่ยุคพันปีล้านปีเลยนะคะ เป็นความรู้ล้วนๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็ชิ้นส่วนของไดโนเสาร์แต่ละอย่างนะคะ ในฟอสซิลแต่ละชนิดนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานดูสืบต่อไปค่ะ สำหรับทริปเที่ยวภูผาม่านชุมแพก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ